คว้าไมค์เลยครับจับไมค์เลย
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธันวาค่ะหนูเรียนอยู่อนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ
หมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงธัญรพรหนึ่งทับหนึ่งชื่อเล่นชื่อน้องเชฟค่ะ อยู่ อยู่ปหนึ่งทับหนึ่งอยู่โรงเรียนวัดโพงามค่ะ
หมายเลขสิบเก้าค่ะ
หมายเลขสิบเก้ากำลังอมลูกปัดอยู่เลยค่ะด้านหน้าเลยลูก
<laughs> หมายเลขสิบเก้าหมายเลขสิบเก้า
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพันศรีเหลืองคำดีค่ะ น้องส้มไผ่ค่ะ ในสระศึกษาค่ะ
หมายเลขยี่สิบค่ะ <laughs> น่ารักน่ารักตามภาษาเด็กครับน่ารักตามภาษาเด็ก
ขอบคุณนะคะ
หมายเลขยี่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกมลทิพย์บริบูรณ์ชื่อเล่นชื่อว่าน้องมิวสิกค่ะ